โยโย่ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ โอ้ห่างหายไปนานนะ หลายคนคงเข้าใจเฮ้ยรถกูพังปะวะ <laughs> ไม่ได้พังนะครับ แต่ขอบอกว่างานเยอะมากครับ ไม่มีเวลาทำให้จริงๆ ต้องขออภัยนะ อ้าวเฮียรถดับเลย โอ้ เหนื่อย วันนี้ก็มีโอกาสถ่ายหน่อยเดี๋ยว มันจะนานเกินไปนะครับ จะพยายามทำให้ เอาคลิปออกมาให้ดูกันทุกๆวันแหละ รถลูกค้ามาจูนก็ไม่ได้ถ่ายครับ มันไม่มีเวลาจริงๆครับ ลูกค้าเยอะมาก หลายคนเห็นสิ่งหนึ่งก็อาจจะแปลกๆตานะครับ ปั๊มบนนะครับ ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ อีของมันต้องมีนะ <laughs> ยี่ห้ออะดีลีนนะครับ เป็นปั๊มกระปุกลอยนะ ผมเปลี่ยนไปหลายอย่างรถ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ ทั้งลิ้นทั้งอะไรกัน มีลิ้นมีชุดแต่งนะ ตอนแรกกะว่าจะซื้อปั๊มล่าง4พอร์ตมาใส่แล้ว ขี้เกียจทำขานะครับ เดี๋ยวรอดูก่อน ไปละเด้อ วันนี้ก็ไปจูนรถเหมือนเดิมครับ จูน M slash นะ ว้า ยิงยิงยิง เปลี่ยนลิ้น CB มานะครับ แต่ตัวลิ้นยังเป็นลิ้นเดิมนะครับ งงไหมวะ <laughs> ลิ้นเอาไปคว้านเป็น30 มิลนะ รอบตัด 13,000 ตลอดนะครับ เปลี่ยนลิ้นมามันจัดจริง ตอนนั้นเป็น28ยังไม่ตัดนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> มองมองมองรอบต้นเนี่ยกลางปลายมาหมดเลยสำหรับรถลูกโตนะลิ้น30 มิลเนี่ย คิดดูสเตอร์เดิมนะครับ <laughs> เกียร์3รอบตัดอะ 13,000 รอบอะปกติผมไม่เคยทำตัดเลยนะ มันจัดมาก ว้าว จัวๆเลย <laughs> เป็นไงบ้างไม่เจอกันนานคิดถึงกันไหมจ๊ะ <laughs> ผมก็คิดถึงเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้แม่งไอเนี้ยเยอะ เบื่อฮะ นี่เขาเรียกว่าขับแบบนักเลงครับ ไม่ขับตามเลนฮะ <laughs> ขับตามเรานะฮะ ถ้ามัน จอดอะไรอย่างงี้วะ บ้าเอ้ย มันใช่ที่จอดไหมเนี่ย What the fuck เนี่ย ใช่กันไหม ผมลืมพูดเลยเนี่ย ชื่นชอบผลงานก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ Subscribe <laughs> ไม่ได้ทำคลิปนานเนี่ยจำประโยคตัวเองไม่ได้ ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับ ที่ดูคลิปผมแล้วก็มาจูนรถที่ผมนะครับ มากันเยอะเหมือนกัน เยอะเลยแหละ เยอะจนแบบ ไม่มีเวลาจะทำคลิปแล้วเนี่ย โอ้ยดูหน้าตัวเองในกระจกดิ โอ้โห พุงออกไอ้เหี้ย มันจะเท่แต่ไม่เท่นะครับ พุงออกเนี่ย มันต้องไปลดน้ำหนักหน่อยนะ กินเยอะเกินแล้วเนี่ย รถแม่งจะไม่วิ่งแล้ว ไม่วิ่งเพราะหนักตัวเองนี่แหละ ไปแล้วครับ Let's go ครับผม ฮะ รอบตัดเห็นปะ มีใครได้ยินเสียงรอบตัดปะ ผมบอกแล้วว่ามันลากแล้วมันตัด ปกติผมลากมันไม่ตัดไง ผมไม่กล้าไปตั้งโปรแกรมให้เป็น 15,000 นะ กลัวลูกทะลุนะครับ <laughs> แต่จริงๆอะทำได้ครับ ผมใส่สปริงวาล์วดีอะ ก็ save รถไว้ดีกว่า ลืมบอกไอ้ปั๊มที่ผมเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนจาก RCV ใช่ไหม ผมจะเอา Racing Boy ไปใส่ Mio นะครับ แล้วก็ ปั๊มนี้มันใหญ่กว่า Racing Boy อะ ก็คือมันหนึบกว่าเยอะอะ อนาคตไม่แน่นะครับ อาจจะซื้อ 4 พอร์ตยี่ห้อนี้มาใช้นะครับ เขาไม่ได้จ่ายผมนะครับ ผมมาจ่ายตังค์เองฮะ <laughs> เฮ้ยเขียวแล้วเขียวแล้ว โอ้ยเฮ้ยนานเลยทีเนี้ย What the fuck โหวันนี้ร้อนเนี่ยโคตรร้อนเลย มันร้อนทุกวันน่ะฝนตกอีกต่างหากบางทีโอ้ เนี่ยเราตัดอีกแล้ว ขี้เกียจทดสเตอร์แล้วนะครับสงสัยต้องเปลี่ยนเกียร์แล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอ้ยทาง อ้าว น้าไปไหนวะน่ะ ขับรถไปไหนวะ <laughs> จะเป็นของแกวะ <laughs> คลิกลูก61ชักสองอะ <laughs> คันเมื่อกี้ คงมีคนลูกค้าคงมารอแล้วล่ะ โอ้ยลงขึ้นมาหน่อย โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังคอยติดตามกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรผมจะมาอัปเดตนะฮะในรถผมนะครับ รอก่อน เดี๋ยวทำวันนี้แหละ ว่างๆ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า see you again bye bye ผมจะกระแทกระดับนะ ดูให้รถปล่อยให้รถมันไหลนะครับ โอเคแค่นี้แหละ ดูซิว่าจะไปได้ไกลไหม จุดตึกตแม่งเลยด้วยดูดิ แม่งเลย <laughs> ไปละ